ตัวเนี้ยตัวหน่อยสมัยอู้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 จักตัวพี่น้อง เอ้ย เอ้ย สอง อือหืออือหือโอ้ยยังอยู่ เห็นว่าขดาย <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง แม่นบ่พี่น้องว่าแล้ว <laughs> รอบผมขึ้นร้อยขึ้นนั่นสิ อู้ ตัวนึงพี่น้อง เขาจะมือใดล่ะ อู้ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมเนาะวันนี้มาพบพ้อกับบ่าวเบลอีสานเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะพี่น้อง บ่รู้ว่าฝนจะตกบ่ได้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมาดูรอบเหมือนเดิมครับผม รอบของเฮาพี่น้อง ก็ทิ้งไว้สามมื้อแล้วครับผมเนาะเพราะว่าน้ำมันลงพี่น้อง ปลามันจะบ่ค่อยเข้าปานใดครับผมเนาะมันก็จะ เข้าที่ว่าหม่อง ที่มันแบบ น้ำบ่ทันได้แห้งปานใดพี่น้องบ่ลงปานใดหม่องใดรอบลอยๆมันก็บ่เข้าหรอกผมพี่น้องโอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาจะได้ปลาเข้ารอบบ่ครับผมว่า ฝนก็บ่ตกอากาศก็ร้อนร้อนจังซี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปลุ้นไปยามกันครับผมว่าเช้าเนี่ยพี่น้องเฮาสิหมานบ่ครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งหลังแรกกันครับผม หลังนี้ มื้อนั้นเข้าไปสองตัวครับผมเนาะเมื่อวานเมื่อก่อนละแต่ว่ามาเบิ่งพี่น้อง เห็นหลอบโป่งๆบ่ ปลาเข้าได้นี่ เนี่ย โอ้นะ เออหอยต่ำรอบกระทุงขึ้นเบิดเลยพี่น้อง โป่ง มันปลาเข้าจักตัวมันออกแล้วบ่ ใส่ไว้น้ำใหม่จังซี่ล่ะพี่น้องน้ำมันลด ยังบ่ปลาโอ้ยังอยู่ เห็นว่าขดาย <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง เอามาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกของเราผมพี่น้อง มือนี้ มือนี้ สิเอาเฉพาะ โลขึ้นเท่านั้นพี่น้องอันใดบ่ฮอดโลบ่เอาครับผม เดี๋ยวจังตัวเนี้ยพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะใส่ในถุงไปก่อนเด้เดี๋ยวเราไปสรุปทีเดียวครับผมเนาะว่าเราสิได้ปลาทั้งหมดจักตัวครับผมเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยพี่น้องแต้มหนึ่งแล้ว บ่าวเบลคิดว่าคือสิบ่ได้เอาแล้วแต่ว่าก็สิเอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวให้ไปนับแต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กับหมานมาแล้วครับผมแต้มแรกของเรา โอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง แต้มแรกของเราพี่น้อง <laughs> พอบอดโลดอก ยางไงกับเจ็ดขีดตัวนี้ ดินดีแท้ โอ้ เนี่ยเจ็ดขีดเจ็ดขีดเกือบแปดผลพี่น้องไม่เป็นตัวน้อยเด้ แต่ว่าบ่หอดโลพี่น้องเขาเบเอาเดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อน เอาไว้นับแต้มก่อนพี่น้อง ปลาเขาสิได้จักตัว เดี๋ยวไปเบื้องหลัง ทางอื่นมั้งครับผมว่าหลายหลังดอกน้ำแห้งแห้ง ปุ่นนะเมฆฝนฟ้าห้องหึมหำหำพี่น้อง คือฝนที่ตกเลยครับผมเนาะ แต่ไม่รู้ว่าสิตกแห้งตกคอยสำไหนโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูในนี่กันครับผม ปลาเขาบ่ เออ มันก็บ่เขาดอกผมฟังนอนก็ได้ตัวเดียวคือเก่านี่แหละ เบิ่งหม่องที่มันเคยเข่านะ บ่ หลอกแหกคุโลคือเก่าอยู่ โอ้มียังเข่าดอกพี่น้อง บ่บวม บ่บวม อันแน่พี่น้อง มองไปน้ำไหวๆครับผม น้ำไหวๆ เอ้ยน้ำไหวๆ มีปลาเข่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ย แขนกำ มีปลาเขาเขาเนี่ยส้นหลอกไปไปบักไก่ ส้นหลอกไปออกไปตัวน่ะ ตัวเนี้ยตัวน้อยตัวน้อยอู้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 จักตัวพี่น้อง เอ้ย เอ้ย สอง อือหือ สองครับผมเห็น เห็นแล้วล่ะไม่ไหว โอ้ โอ้ สอง ปลานิลตัวหนึ่ง อืม สาม <laughs> หัวหล่อนเบิดพี่น้องปลา เขารอบทั้งสี่แหละพี่น้อง หลังนี่สามนินหนึ่ง ช่อนหนึ่งไอช่อนสอง เขาคู่ เออกระปูโอเคพี่น้องเดี๋ยวเปล่ากันครับผม มาฐานพี่น้องสามตัว ช่อนสองนินหนึ่ง ปลานินผมเบาดอก ตัวน้อย ปวดหนักแท้ อืม ดับแรกต้องปล่อยปลานินก่อน ตัวใหญ่นะครับปลานินเอาไป ลงน้ำไปแล้วพี่น้อง ไอช่อน หลังนี้สอง <coughs> บ่ผ่านเกณฑ์คือเรา บ่ผ่านเกณฑ์พี่น้อง เข่าสองก็จริงบ่ผ่านเกณฑ์ตัวหนึ่งครับ เอา ตัวนี้จะในกระพานนี่แล้วครับนี่ ตัวใหญ่นี่ ปูอีกขยงหนึ่งแล้วว่าปู นี่ครับแข็งบ่อะไร เอ้าพี่น้อง ตัวนี้น่าจะกิโลโลหนึ่งโลสองน่าจะได้ครับผมบ่หลุดนี่อยู่แล้ว ตัวใหญ่ ปึ๊บอืม มาแล้วสามตัว เดี๋ยวไปเบิ้งรอบอยู่หน้าท่ออีกสองสามหลังที่เข่าบ่บู๊พี่พี่น้อง โอเคครับผมมาแล้วสามตัง พี่น้อง นี่มังพุ่ม แล้วก็มังนี้อีกรอบครับผมพี่น้อง มองมากะเห็นมัน เป็นดากสีตุงๆขึ้นนะเห็นน้ำไหวๆอยู่พี่น้อง เนี่ยผมว่าสิบ่ยกดอกโอ้ปลาเขายังเขาสิเนี่ย ปลาเขาข้างใดบุนี่ ดากจงดองขึ้นเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้องว่าแล้ว <laughs> รอบผมขึ้นร้อยขึ้นนั่นสิ อู้ ตัวนึงพี่น้อง เขาแต่มือใดล่ะ อู้ ล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างดีมากกัน อืมน้อยนะบ้าเบียวไปซื้อปลาตะลงตลาดมาใส่เด้อพี่น้อง ปลาดักรอบนะครับผมเนาะไอ้สิไปซื้อปลาตลาดมาใส่เนาะพี่น้อง เอา ล้างล้างออกก่อน โอเค มานมาแล้ว แต้มที่สี่อืม วานสิปลาบ่เข่า เข่าเสพี่น้องโอเคครับผม ตัวหนึ่งหลังนี่ วานบ่ปลาบ่เข่าเข่าเสปะ ตัวนี้มันใส่โลอยู่ครับ ผมว่าบ่หลุดอยู่ละโล อ่า แต้มที่สี่ โอ้ โอ้ยมาแล้วสี่หมานเสย สามมือนะครับมาเบิ้งเนี่ย โอเคครับผม หลังสุดท้าย ว่าเขาดอกว้า เขาว่าไม่ได้สีดอกป่าเขามันต้องมีห้อยตุงขึ้นพี่น้อง แต่ขยะละเต็มรอบผมว่า ตัวว่าแล้ว ขยะอือเลยโอเคครับผมหลังสุดท้ายเราก็ไม่เข้า เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะปล่อยสองตัวครับผม สำหรับปลาวันนี้พี่น้องเนาะเขาก็ได้มาทั้งเบิด สี่ตัว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องปล่อยคืน บ่เอาครับผม ตัวน้อย มื้อนี้เอาแต่ตัวใหญ่อย่างเดียว มันกับบ่น้อยนะครับนี่เจ็ดแปดขีดอยู่นี่ ดุนต้มพุลาพี่น้องแต่ว่าบ่ครับผม สอง ปล่อย เอาแค่สองตัวครับผมเนาะตัวใหญ่ๆพี่น้อง สองตัว เดี๋ยวเบิ่งกันว่าปลาสองตัวนี่สิหนักจากกิโลพี่น้องเดี๋ยวกลับไปสั่งปลาอยู่บ้านกันครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้บริษัทกะขอตัวลาไปก่อนครับผมพี่น้องยังมี ความหมานมาฝากพี่ฝากน้องกันครับผม <coughs> เดี๋ยวก็รอเบิ่ง ฝนที่ตกบ่ครับผมมื้อนะเบิ่งแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้บริษัทขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นะพี่น้องตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม ปลาสองตัว วันนี้รีบหน่อยเดี๋ยวสายแล้ว ขอชั่งปลาทีเดียวเลยสองตัว สองตัวเนี้ย หนักไป สองโล สองโลสองครับผมเกือบสองโลสามพี่น้องตีสองโลสองเนาะถุงอีกน้อยหนึ่งขีดหนึ่งครับผมพี่น้อง ปลาสองตัวตกไปตัวละโลพอดีพี่น้องถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วครับผมวันนี้ เราก็แต่รุ่นนี้ครับผม